ฉันจะไม่ยอมตายด้วยหมัดสั่งตายของแกเด็ดขาด ไอ้ JACK ไอ้ JACK
วันนี้คือวันตายของแก
ดาบดำของฉัน จะตัดสินคนบาปอย่างแกด้วยความตาย ฟ้า ดินเป็นพยาน ดาบ เดือนดำ
ไม่ตายคนแก่ใช้กับข้าไม่ได้ล่ะ
โยมคำปาน
หลวงลุง
ถ้าจิตไม่สงบ ไม่ว่าปฏิบัติธรรมยังไง ก็ไม่มีทางค้นพบทางออกที่ต้องการได้หรอกโยม
หลวงลุง
อาตมาเห็นโยมเข้าวัดมาปฏิบัติธรรมหลายวันแล้ว มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรอยู่เหรอ
เออ คือ
ถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ความจริงก็คือสัจจะ ถึงจะหลีกเลี่ยงอย่างไร ทุกชีวิตต้องเวียนว่ายอยู่ในแนวทางของสัจจะ
คือ ที่ดิฉันเข้าวัดตั้งใจปฏิบัติธรรม เพื่อเผื่อแผ่บุญกุศลให้กับขุนเดชเจ้าค่ะหลวงลุง
ขุนเดช ทำไมต้องแผ่ส่วนกุศลให้ขุนเดชด้วย
ขุนเดชคือวีรบุรุษบาปค่ะหลวงลุง
ว่าไงนะโยมคำปัน
ดิฉันรู้เรื่องนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็พยายามขอร้องให้ขุนเดชหยุด แต่ดิฉัน ก็ทำให้เขาหยุดไม่ได้ ทางเดียวที่พอจะทำได้ ก็หวังพึ่งบุญกุศล เพื่อเผื่อแผ่ให้กรรมของเขา ผ่อนจากหนักเป็นเบาเจ้าค่ะหลวงลุง
ในที่สุด สิ่งที่หลวงพ่อสุขเป็นห่วงกังวล มันก็หนีไม่พ้นความจริง ไม่น่าเลยขุนเดช
หลวงลุงคะ พวกเราทุกคนเนี่ย รักขุนเดช แต่ไม่มีใครห้ามขุนเดชได้เลย บางทีถ้าหลวงลุงพูด เขาอาจจะฟังค่ะ ช่วยขุนเดชด้วยเถอะนะคะหลวงลุง
หมด
ขุนเดช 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 ไอ้ขุนเดช เฮ้ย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  เฮ้ยขุนเดช
หลวงลุง